สวัสดีจ้า หลังจากมาจากบ้านย่าที่เพิ่นให้ผมดอกไม้มาจ้า ย่าเพิ่นให้ดอกไม้มา ยายแต๋วก็เลยเก็บเอาอันเอ็นยืดแม่จ้ะ เอ็นยืดไปแทนยานางจ้ะ มาบ้านหมู่พ่อใหญ่อีก อันหนึ่งที่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อรถไว้ ให้พามาเบิ่งบ้านเข้าเจ้า บ้านเข้าเจ้าใหญ่เพิ่น ไปพู้น บ้านอยู่ในป่าจ้ะ แต่เนื้อที่เพิ่นหลาย เพิ่นมีรถเก่าๆ เต็มอยู่เพิ่น รถยายแต๋วก็จอดไว้ นั่นบ้านเข้าเจ้าอยู่ นี่ก็คือรถทำงานเขาเฮ็ดงานที่ว่าในบ้าน มาเบิ่งรถที่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อจ้ะ เพิ่นซื้อรถเก่าทหารไว้ถ้าเข้าป่านั่นล่ะ ไปเบิ่งอยู่พุ่นบ่พอใจ เพิ่นก็เลย หมู่เพิ่นว่ามาซื้อของข่อยนี่ถึกๆ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาซื้อจ้ะ นี่ เป็นรถทหารจังซี่จ้ะนี่ เป็นรถทหารเก่าแม่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ รถทหาร นี่ล่ะ พ่อใหญ่เพิ่นซื้อแล้ว แต่บ่ทันได้เอาไปบ้านแม่จ้ะนี่ คันบักใหญ่หนึ่งสูงก็สูง เก่าอีหลีเนาะจ้ะ รถทหาร มัก พ่อใหญ่นี่มักแต่ของไอ้รถเก่าแม่จ้ะ เบิ่งล้อรถ เพิ่นเคยเป็นทหารมาก่อนไง พ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เลยมักรถทหารจ้ะ ใส่เบิ่งทางด้านหลัง นี่จ้ะ รถ โอ้ย มันแดดเนาะจ้ะ มันเห็นบ่ค่อยคักนี่ ด้านหลังรถจ้ะ รถทหาร เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นบ่ทันได้เอาไปบ้านจ้ะ นี่ก็มีแต่รถเก่าๆ ที่เขาอันซื้อไว้แล้วเขาก็ซ่อม ซ่อมขายแม่จ้ะ บ้านเข้าเจ้า หมู่พ่อใหญ่ บ้านเข้าเจ้ามีรถเก่าๆ แล้วก็อยู่อันนำทางแม่จ้ะ เอ้ย อยู่นำป่าแม่จ้ะ เข้ามาไกลเติบอยู่ หมู่ที่เคยอยู่ในป่ากับพ่อใหญ่ละ บ้านในป่าจ้ะ มีแต่ป่า นั่นรถคันนั้นล่ะนั่น คันนั้นพ่อใหญ่เพิ่นซื้อนะ ซื้อนำเขารถไว้ถ้าไปเข้าป่า เพิ่นว่าสิพาเจ้าไปเก็บอันหมากไม้ เพิ่นว่า เก็บเห็ดบ่ต้องเอารถบ้านไป เพิ่นว่า เห็นว่าเก่าๆ จั่งซี้ขับได้เด้อจ้ะ เครื่องยังดียังขับได้เบิด พาเบิ่ง เป็นเนื้อที่เขาทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ เขาก็สิเก็บไม้เก็บฟืนไว้ถ้าหน้าหนาว หน้าหิมะแม่จ้ะ เขาสิมีฟืนเก็บไว้ของเขา นี่จ้ะ ฟืนเขาเก็บไว้หน้าหนาว เต็มเลยจ้ะ ผู้ชายคนนี้มันมันเด้อ ขยันนำ ลูกเมียบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยนี่ อยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว แต่ผัวเฮ็ดเบิด ฟืนเขาเก็บไว้ถ้าหน้าหนาวหน้าหิมะ นะ เขาอยู่ในป่าเนาะจ้ะ เขาสิเฮ็ดเก็บเป็นชั้นเป็นชั้นไว้ นั่นก็รถคันพ่อใหญ่ซื้อนะ รถทหารเก่าๆ แต่เครื่องก็ดีอยู่เด้จ้ะ เครื่องก็ดี ขับได้เลย ตื่นๆ เลย เสียทีแต่เพิ่นต้องไปเปลี่ยนเบาะใหม่แหน่ข้างใน เบาะมันนั่น เบาะมันเก่าแล้วแม่จ้ะ เพิ่นสิไปเปลี่ยนใหม่ อิหยังใหม่เบิด มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ เป็นป่า เพิ่นก็ทางเข้ามา มีแต่ป่าไม้ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ แต่ป่าไม้ป่าเห็ด อันนี้ก็คืออันต้นกอนแม่จ้ะ ถ้ายอดอ่อนๆ มัน ยอดอ่อนๆ มันนี่ก็ลวกกิน เอาไปต้ม ใส่ไก่ใส่หยังก็ได้ มันจะออกรสส้ม จะออกรสส้มแม่จ้ะ เบิ่งป่า เป็นตาย้านบ่จ้ะ ยายเตียวค่อยเข้าไปแล้วข้างในพุ้น มาเก็บเห็ด หมู่เพิ่นก็นั่งเว้ากัน ยายเตียวก็เข้าไปเก็บเห็ดข้างใน บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ มันโล่ง มันอยู่ใกล้บ้านคนนำ มันก็เลยบ่เป็นตาย้าน มา ลางเทื่อพ่อใหญ่ก็พาขี่รถนี่ล่ะ อ้อมไปนำทางนี่ล่ะจ้ะ เข้าไปมีแต่ป่าเห็ดป่าหยังเลยเด้อจ้ะนี่ ป่าเห็ดทางสอดออกไปเบิด หน้าเห็ดออกนี่ ผู้ใดอยากเก็บเห็ดก็มาเด้อจ้ะนี่ เต็มไปเบิด วาสนาสิเอาออกไปละนี่เบิ่ง ไอ้ทางบ้านเขาเจ้า หมู่พ่อใหญ่ แต่กี้พ่อใหญ่เพิ่นก็อยู่บ้านในป่านี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยขายบ้านในป่า บัดนี้ก็เสียดายเด้บัดนี้ ขายบ้านในป่าไปซื้อไอ้ ไปซื้อไอ้บ้านอยู่ในเมืองวอสเตียนาแหม บัดนี้ก็อยากได้บ้านในป่าอีกเด้นี่กำลังหาอีกอยู่ หาบ้านในป่า พอได้เก็บรถเก็บหยังไว้เพิ่นซื้อแต่รถเก่าๆเพิ่นมักรถเก่าๆแล้วก็เอามาซ่อมเป็นใหม่แม่จ้ะ รถเก่าแล้วก็มาซ่อมคันใหม่ นี่เพิ่นซื้อเก็บไว้เก็บไว้ แล้วเพิ่นก็ทยอยซ่อมทยอยซ่อมเฮ็ดดีๆเพิ่นก็ขายได้ราคาอีกเลย ถ้าผู้ใดมักรถเก่าก็ได้ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบบ้านเขาเจ้าเอาไว้ในป่า เพิ่นพากันเว้ากันอยู่ทางเพิ่น ก็เลยย่างมา ย่างมา อันนี้ให้เบิ่ง ว่าเพิ่นบ้านเพิ่นนะเอาตั้งแต่ของไว้ ของรถเก่าๆพวกของเก่าของหยังนะ เขาสะสมแม่จ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มา มีน้ำขังพร้อม อย่าฝ่าวเบียร์ยายเตี๋ยวเด้อพาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่บ่ได้ลงอันคลิปกินหลายกะสิ พาเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ ยายได้ยินเสียงอันนกมันฮ้อง จิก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 อยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันฮ้องอยู่หม่องใดเสียงลูกนก ในป่าแม่จ้ะ ว่ามันฮ้องจังใด เป็นป่าเป็นนี่เลย แต่ป่าเห็ดเด้อจ้ะแถวนี้ เข้าไปข้างในนี่ พ่อใหญ่พามาบางปีที่แล้ว บสนาสิเก็บเห็ด เสียงนกมันฮ้องไหมจ้ะ สิพาไปเบิ่งว่ามันอยู่ไส อ๋อมันอยู่ในโกนนี่แม่จ้ะ อ๋อ นี่จ้ะ มันอยู่ในโกนไม้นี่ มันอยู่ในโกนไม้นี่จ้ะลูกนก ฮ้องหาแม่ ฮ้องอยากกินเหยื่อติเนาะจ้ะ นะเบิ่งบ้านเข้าเจ้าอยู่ โอ้แดด บ้านเข้าเจ้าอยู่ในป่าในนี่ ทางเขามาเพิ่นพากันยืนเว้ากันอยู่เพิ่นพ่อใหญ่นะ มาฟังเสียงนกจ้ะ ฟังเสียงนกกระยายเตี๋ยวอยู่ในโกน นกน้อยอยู่ในโกน โอ้ยแม่มันบิน โอ้ยแม่มันบินมาจ้ะ เป็นโอ้ยงามงามจ้ะนกไอ้นั่นแหม นกหอนอันนั้นผลอยู่ทั้งนั้นต้นไม้ มันเห็นมาไก่ลูกมัน หอนสีแดงไหมจ้ะ โอ้ยมันเสียงอยู่ในอันนี่ไม่ ได้ยินเสียงลูกมันห้อง คนมาไก่นี่มันอยู่ในโกนใหม่นี่จ้ะ นกน้อยอยู่ในโกนใหม่จ้ะออกก้อนให้แม่นมาเอาเงียมาให้มันห้อง มันห้องสิพามาเบิงเพิ่นพากันเบิงรถทหารคันนี้ รถทหารคันนี้เพิ่นพากันเบิงอยู่ รถเก่ารถนี่ พ่อใหญ่เพิ่นมักตะ คนน่ะมักรถนี่ <laughs> เบิงกันอยู่เพิ่น อยู่นี่ อันนี้แม่พักอันหญ้าเอ็นยืดหลายหลาย ยายเตี๋ยวเจ็บไปตั้งกำบักไงนึงแล้ว เจ็บไปอัน ไปเฮ็ดแท่นน้ำยานางไหมจ้ะ ไปแท่นน้ำยานาง นะเพิ่นอยู่อันนี้ นี่ห้อยยายเตี๋ยวเก็บนี่ หญ้าเอ็นยืดจ้ะ หญ้าเอ็นยืดยายเตี๋ยวเก็บเอาไปละ เฮ็ดน้ำยานางนี่จ้ะ โอ้ย นี่แม่จ้ะ ไปกิน ไปเป็นเส้นเป็นเอ็น กินยามันเป็นยาเนี่ย เบิ่งนกอันนั้นมันห้อง มาหาลูกมันห้องจบคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละนะจ้าจ้าสวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ยายเตี๋ยวนะด้วยจ้า พอกันคลิปหน้าจ้าบาย